สวัสดีค่ะ วรุตาจะไปซื้อของมีเงินอยู่ ห้า ยูโร ไปดูกันค่ะว่า ห้า ยูโร ของวรุตาจะซื้ออะไรได้บ้าง ห้า ยูโร นี่เหรียญ สอง ยูโร สอง อัน แล้วก็ หนึ่ง ยูโร อีกหนึ่งอันนะคะ เห็นไหมคะ ไปกันเลย เห็นต้นไม้สองข้างทางไหมคะ อย่างใหญ่เลย ไปเลยค่ะ ไปเดินซื้อของกันว่าเงิน ห้า ยูโรที่วรุตามีจะซื้ออะไรกลับบ้านได้บ้าง พอที่จะเอามาเลี้ยงชีวิตได้ไหม ห้า ยูโร ไปดูกันเลยค่ะใบไม้เริ่มร่วงแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ฤดูใบไม้ร่วงกำลังย่างเข้ามาแล้วค่ะใบไม้ร่วงหล่นเต็มเลย เวลาเราเดินนะคะ เสียงก็จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ไปต่อเลยค่ะ อากาศตอนเช้า เย็นมากต้องใส่เสื้อกันหนาว เห็นไหมคะ แล้วก็พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น ก็ช่วงนี้ก็ทุกคนต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วล่ะค่ะ ไอ้ที่เคยเก็บเอาไว้ก็ต้องรื้อกันมาใส่แล้วล่ะค่ะงานนี้เห็นไหมคะ สองข้างทางใบไม้ร่วงแล้วล่ะค่ะ ต้นไม้ ลมพัดแล้วก็มีแสงแดด ฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ฝนตกแดดออกลมพัด ก็จะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากๆเลยล่ะค่ะ ใบไม้เริ่มร่วงเต็มแล้วล่ะค่ะต้นไม้เริ่มร่วง ตอนเช้าถึงแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินข้างใน เดินเข้าไปข้างใน ไปดูซิว่าวรุตามีเงินแค่ห้ายูโร จะซื้ออะไรกลับบ้านไปได้มั่ง ไปกันเลยค่ะ ใครอยากซื้ออะไรเตรียมตัว เตรียมเงินซื้อไปเลยนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะเพื่อนๆ เลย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  ตึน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  ตึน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  นี่เป็นห้างขายอาหารอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ของใช้ในครัวเรือน น้ำยาซักผ้าอาหารการกินเสื้อผ้าเขาก็มีค่ะ ไป ลุยกันเข้าไป ไปค่ะเข้าห้างแล้ว อุ้ยดอกไม้สวยจัง มีขนมปังรสเยอะแยะเลยค่ะ พี่ตาดูขนมปังกัน ขนมปัง ขนมปังนะ ปัง ดูกันเป็นยังไงนะ ขนมปังพวกนี้เป็นของเมื่อวานค่ะ จะลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกินกัน มีผลไม้ด้วยล่ะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด อันนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขนมปังก้อนเราต้องมาตัดเองนะคะ โอ้ยตัดเอง อันนี้ดู เราจะซื้อดู ตัดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหยิบใส่ถุง นี่เสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งรองเท้า มีทั้งหมวก แล้วก็มีเสื้อผ้า มีถุงเท้านี่เตรียมตัวสำหรับหน้าหนาวนะคะ เต็มหมดเลย ไปกันค่ะ วรุตาได้ของและได้ไข่ ได้ หมูแล้วก็ขนมปัง ไปแล้วค่ะ ไปจ่ายตังค์จะดูว่า ห้า ยูโรพอไหม วรุตาอยากได้อันนี้ อยากได้สวีเบล แต่ขี้เกียจหิ้วจัง เดี๋ยวเอาสวีเบลไปด้วยอีกอันหนึ่งค่ะ แต่เอานมไปด้วยดีกว่า ราคา หกสิบแปด เซนต์ค่ะ เดี๋ยวเอานมไป นมไปกัน ค่ะ วรุตาจ่ายไปไม่ถึง ห้า ยูโร เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกินกัน ในนี้วรุตาก็จะได้ไข่มาหนึ่งแพ็คนะคะ ได้ขนมปังมาหนึ่งก้อน ได้นมมาหนึ่งกระป๋อง แล้วก็ได้ หมูที่เขาผสมเครื่องไว้แล้วของ ก็หนึ่งแพ็ค เดินกลับกันนะ จ่ายไป สี่ยูโรยี่สิบเจ็ด ถ้าทีม ยี่สิบเจ็ด เซนต์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณสัก ร้อยสามสิบ กว่าบาทค่ะ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ บาท ถ้าคูณด้วยประมาณ สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง ยูโรนะคะ ก็สามารถกินกันได้ทั้งครอบครัวสำหรับมื้อเดียวแล้วล่ะค่ะ ร้อยกว่าบาท พอไปเดินกลับบ้านกันเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น อากาศกำลังเย็น เหมือนหน้าหนาวบ้านเราเลยค่ะ แต่ที่นี่เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ยังไม่ย่างเข้าสู่หน้าหนาว ก็เริ่มจะเย็นอยู่เหมือนกัน ดูแสงพระอาทิตย์ ก็ทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ไปเดินต่อเลย ไปกันเลยค่ะ เดินกลับบ้านเห็นแสงพระอาทิตย์ไหมคะ ส่องสีเหลืองเชีย ชอบแบบนี้ค่ะ รู้สึกแล้วชีวิตมัน รู้สึกมันดูสดชื่นดีค่ะ เห็นแสงไหมคะ สดชื่นสดชื่นค่ะ